เฮ้ยหวัดดีพวกนายอ่ะ พวกนายเข้ามาดูช่องของ Boss Gamer ใช่ไหม อ๋อโอเค งั้นเราก็เข้าไปในเกมกันดีกว่านะ เอ้ยลืมคอนเซปต์ช่อง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนั่นเองนะครับ BosGamerMgic นะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่น คุณลุงลีโอนะฮะ คือไม่ได้ทำคลิปนานนะครับพอไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับหลายเดือน 2-3 เดือนได้ หรือว่านานกว่านั้นก็ไม่รู้นะฮะ คือกลับมาเล่นอ่ะก็ไม่มีตัวเลยนะครับ ก็ มีแค่ลุงลีโอนะฮะ ก็เลยเล่นแต่ลุงลีโอนั่นเอง <laughs> แล้วก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ตัวละครไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค perk ที่เราเอาไปนะครับก็ basic basic นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะ ว้าว วันนี้ลุงลีโอจะมาแจกปลาฉลาม เตรียมรับมือกันหรือยังจะเด็กๆ ลามซูมไปว่าอะไร <laughs> รู้แค่ว่าเป็นภาษารู้หรือเปล่า ใช่ไหม หรือไม่ใช่ โอเค <coughs> ขอวอร์มเสียงนิดนึงนะ ลุงลีโอจะปลอมเสียงเป็นเด็กวัยรุ่นดีกว่า เฮ้ย วันนี้ลุงลีโอ จะมาออกล่า มีหนูน้อยอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง ใช่ นั่นคือหนูน้อย ว้าว นั่นมัน นักขุดใช่ไหม ผมเห็นแวบๆนะ คุณน่ะไม่เนียน เอาไม่ใช่ มันไม่มีเลยนี่หว่าหน้าสิบเลย เดี๋ยวตามมันไปก่อนนะฮะ ก็ไม่ตามดีกว่า <laughs> ไล่ตัวอื่นดีกว่านะฮะ เสียเวลานะ จริงๆ เฮ้ย มีคนอยู่ในนี้ ว้าว ขึ้นไปด้วยตัวอะไรวะ ผมจะเก็บได้สักตัวไหมนะ โอ้ไม่นะพลาดละ พลาดละ เก็บก่อน เก็บก่อน เฮ้ย ผมน่าจะปล่อยไว้ข้างบนนะเมื่อกี้ โอ้ย พลาดเองอีกละ เอ้ย ไม่พลาดนะ มันเดินไปข้างหน้า ใช่แล้วเซนส์เรามันดี <laughs> โอเค โอเค ผมให้อภัยคุณนะ คุณดำ เพราะ คุณใช้หลังผมตียังไงล่ะ ต้องรีบนะครับ ตานี้มีแต่แบบ ตัวหินหินน่ะ โอ้โห เอาไว้ก่อน รอตีตัวนี้ก่อนนะฮะ ฟืบฟ้ามะพร้าวแก้ว อือฮึ คุณจะให้มันเลยเฟสอย่างนั้นเหรอ มันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> โปสเปกเตอร์ เออไม่เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน อือหือ ไม่ทัน โอเค งั้น ผมขอเก็บนายก่อนแล้วกันนะ คุณโปสเปกเตอร์ ไปเลยลูกกรอกน้อย ไปกัดจานมัน ฟืบ โอเค แบบนั้นล่ะ เอ้ยน้องดำไปไหนวะ แม่มดสาวหาย โหกอช โอเคผมเจอมาละ ฟืบเดี๋ยวขอดูดไฟแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งตีนะ ขอดูดไฟ โอเคได้ยัง โอเคได้แล้วนะฮะ เฮ้ยไม่โดน บังอาจมาก ลูกกอกน้อยของพ่อ ไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะลูกกอกน้อย พ่อให้อภัยก็ได้นะ โอเคพ่อให้อภัยลูกนะไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ โอเคดูดไฟออกแป๊บหนึ่ง รีบๆไปก่อนนะฮะน้องดำมา น้องดำจะมาสตันผมนะฮะ แป๊บแป๊บแป๊บแข็งใจไว้ โอ้โห เร็วเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนอะ อือหือแบบนั้นแหละ โอ้ คุณจะขึ้นไปสะพานงั้นเหรอ อือฮึ เกือบไปแล้ว เดี๋ยวนะน้องดำอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย กลัวจังเลยสตัน3เลยนะ3ขั้น แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี วาร์ปกลับน่าจะกันสตันได้อยู่นะ โอเค โอ้ไม่โดน ไม่นะ เฮ้ยกดตีไม่โดนอะ อะไรวะ กดตีไม่โดนอะ โอเค นึกว่ามันจะแบบกลับมานะฮะ ว้าไปหาลูกกอกแดง แบบนั้น ใช่แบบนั้นแหละ ดำอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ โอ้ยดำอยู่ในนี้นะฮะ โอเคอย่างน้อยก็ มันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะเรายังแบบเอาตัวไหนก็ได้นะดำดีกว่า ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดดำนะฮะผมไม่ได้บูลลี่แต่อย่างใดนะครับผมแต่มันพูดติดปากไปแล้วนะฮะ โอเคโอ้โหสตันแบบหนักแน่น แบบนี้แหละที่สังคมต้องการ อือฮึ โอ้ shit มัน ไปทางนู้นแน่เลย รู้สึกว่านางจะขึ้นไปนะครับข้างบน ปล่อยลูกกอกไปก่อนนะ ลูกกอกเราทรงอิทธิพลเหลือเกิน ตามมันไป ลูกกอกแดง นั่นแหละ <laughs> ตาย เอ้ยเตรียมจุดไวจัง ฟืบ นี่นะ แบบนั่นแหละ น่าจะเก็บนาอิ่มไม่ได้นะครับน่าจะเก็บได้ตัวหนึ่ง อย่างน้อยก็ สมเหตุสมผลที่จะชนะแล้วแหละ <laughs> ตัวละครแบบมีแต่ตัวแบบ ทารุณกรรมผมยิ่งนัก ฟืบ จะทันไหมเนี่ย มันจุดเครื่องไหนอ่ะอ๋อน่าจะจุดเครื่องกระดูกนะฮะ น้องดูกนะ น้องดูกน้อย ฟืบ ทันไหมเนี่ย น่าจะเปิดประตูแล้วแหละผมว่านะ เฮ้ย มันมีตัว ไม่ยอมเข้านะฮะ ผมก็กระจานมันดีกว่า <laughs> อยู่ไหน โอ้กระดูกนะครับ หูกระดูกขึ้นนะฮะ ลูกกอกของฝั่งเซอร์นะฮะ เฮ้ยต้องขอบคุณน้องลูกกอกแดงของเรานั่นเองนะฮะ น้องโหดจริงๆ <laughs> โอเคครับนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะฮะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะ จะพยายามลงให้นะครับก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับจุ๊บๆนะ <laughs> จุ๊บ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  เปิดไฟ O2 ห้อง O2 โอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเลย เอ้ย มีภารกิจอยู่ห้อง Electrical นี่นะ มีคนล็อกห้องไว้ด้วยละ แบบนี้มันต้องมีเงื่อนงำแล้วล่ะนะ เปิดสิวะ ไม่มี โอเค ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย จะเสร็จอยู่แล้ว
อีเวน
<laughs> อีบ้าเอ้ย <laughs> โอ้ มันปิดไฟอีกแล้วนะซาร่า แบบนี้มันต้องมีเงื่อนงำล้นลันนะ เอ๊ะ สีน้ำเงิน เธอดูแฮปปี้รุทนะ ไม่นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ โอ้ ตกใจหมดเลย